วันนี้มีฟุตบอลรีโวคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายเตะกัน สาม คู่นะครับ มีแค่ สาม คู่เพราะว่าคู่ขอนแก่นยูไนเต็ดกับเมืองทองยูไนเต็ดเตะไปตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้ว เป็นเมืองทองที่ผ่านเข้ารอบไปนะครับ ถ้วยนี้นะครับมีความหมายต่อการได้โควต้าไปฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้เตะกันเพื่อล่าแชมป์อย่างเดียวแล้วล่ะ มันมีโควต้าในการไปเล่นในเกมระดับนานาชาติด้วยนะครับ วันนี้หวดกัน สาม คู่ครับตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะพบกับการท่าเรือนะครับ คู่นี้เพิ่งเจอกันมาในไทยลีก เป็นการท่าเรือที่แพ้คาบ้านต่อเชียงรายนะครับ วันนี้ไปเล่นกันที่เชียงรายเนี่ยผมว่าเชียงรายก็สภาพน่าจะดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แพ้มาหกนัดรวด แล้วก็มาปลดล็อกได้ที่การท่าเรือนะครับ ที่สำคัญสถิติที่ผ่านมาโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคไม่เคยทำทีมชนะเชียงรายเลยนะครับ ผมเห็นสถิติลงก็แปลกใจอยู่เหมือนกันไม่น่าเชื่ออยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้เกมล่าสุดมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสถิติมันก็ มีผลจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเชียงรายสู้กับการท่าเรือสนุกแน่ครับ เชียงรายเองฮาริสสจวตที่ยิงไปสองประตูในนัดที่แล้ววันนี้ก็น่าจะลงลุยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นอย่างศิวกรเจตกูลอะไรพวกนี้นำทัพขณะที่การท่าเรือเนี่ยก็มีปัญหาเฮลตันซัวเรสไม่สมบูรณ์นะครับกองหน้าก็เป็นฟิลิเป้โมลินกับพวกบาลอสทาเดลี่บดินผาลาต้องเช็คครับว่าพร้อมที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงหรือยังผมว่าคู่นี้ไม่น่าจะจบ เก้าสิบ นาทีนะครับโอกาสต่อเวลากันมีสูงครับยังไงแล้วเชียงรายเล่นในบ้านผมว่ามีโอกาสลุ้นมากกว่านะครับแต่ว่าคู่นี้ผมว่าไม่จบ เก้าสิบ นาที แต่ว่าถ้าจะมีผู้ชนะมองไปที่เชียงรายนะครับคู่ต่อมาหกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีราชบุรีจะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับราชบุรีเองก็ผลงานตอนเลขสองเนี่ยถือว่าดีมากแต่ว่าหลังๆก็เริ่มลุ่มๆดอนๆนะครับแพ้สองเกมรวดก่อนที่จะไปปลดล็อกชนะชลบุรีแต่ว่ากลับมาเล่นในบ้านนัดล่าสุดก็แพ้บุรีรัมย์วันนี้เนี่ยพวกเขาก็เต็มที่แน่นอนเพราะว่าบอลถ้วยเนี่ยเขามุ่งหวังอยู่แล้วมาซิอุสลิมาที่ในเกมลีกติดโทษแบนจะกลับมานะครับมาคู่กับไทรอนนะครับแล้วนอกนั้นก็น่าจะเป็นตัวหลักๆชุดเดิมโจนาธานเข็มดีอะไรพวกนี้นำทีมนะครับขณะที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับสารัตอยู่เย็น ธีรศิลป์ แดงดาชนาธิป สรงกระสินธ์พวกนี้พร้อมลงเล่นทั้งหมดนะครับนี่คือถ้วยใบเดียวที่พวกเขาเหลือลุ้นอยู่นะครับเหมือนกับราชบุรีก็คงจะไปลุยกันเต็มที่แน่นอนคู่นี้ก็มองว่า เก้าสิบ นาทีโอกาสไม่จบเหมือนกันนะครับบอลถือว่าสูสีมากๆคู่นี้นะครับโอ้ฟันธงยากมากผมให้ เก้าสิบ นาทีไม่จบเลยแล้วกันคู่นี้ <coughs> แต่ถ้าจะถ้าจะมีผู้ชนะเนี่ย ผมว่าแล้วแต่ชอบกันแล้วกัน ราชบุรีเองฟอร์มในบ้านเหมือนจะดีแต่ว่าไม่แน่ไม่นอน บี จี เองเนี่ยเกมเยือนถือว่าแย่แต่ว่าเริ่มปลดล็อกได้ละแล้ววันไหนบทจะดีก็ดีผมว่าคู่นี้เอาเป็นว่า เก้าสิบ นาทีไม่จบยื้อกันถึงต่อเวลาแล้วเผลอไปถึงยิงจุดโทษนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับหนึ่งทุ่มตรงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับลำพูนวอริเออร์นะครับบุรีรัมย์ของจอร์จินโญ่ก็ยังไม่แพ้ใครแล้วก็ในลีกเนี่ยนำอยู่สามแต้มโอกาสคว้าแชมป์มีสูงนะครับตัวผู้เล่นได้ธีราทรบุญมาทันกลับมาแล้วเกียโยเบ้บิสโซลี่กลับมายิงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ full team แล้วก็ค่อนข้างพร้อมขณะที่ลำพูนของอเล็กซานเดร์กามาที่กลับมาเยือนทีมเก่าเนี่ยพวกเขาไม่ชนะในลีกมาหกเกมแล้วนะครับผลงานในลีกอาจจะไม่ถึงขั้นต้องไปดิ้นรนหนีตกชั้นเต็มตัวแต่ว่าก็ไม่ชนะมาหกเกมนะครับฟอร์มไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับนักเตะอย่างอัครพงษ์พุ่มวิเศษเนี่ยฟอร์มดีจัดเลยดีจริงๆแต่ว่ามันโดยรวมแล้วมันก็ ยังไม่ปังเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าบุรีรัมย์เล่นในบ้านน่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ไม่น่าจะมีพลิกล็อกนะครับเกมน่าจะจบเก้าสิบนาทีก็ฟันธงไปที่บุรีรัมย์ครับสรุปสามคู่วันนี้นะครับบุรีรัมย์น่าจะโอกาสชนะสูงที่สุดนะครับส่วนอีกสองคู่เนี่ยเก้าสิบนาทีอาจจะไม่จบนะครับแต่ว่าก็ยังดูว่าเชียงรายมีดีกว่าส่วนคู่ราชบุรีกับ บี จี เนี่ยผมว่าไปวัดกันถึงยิงจุดโทษนู่นเลยครับรอลุ้นกันดูครับวันนี้ครับฟุตบอลรีโวครับ